โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับผมที่ไม่ได้เจอกัน สัปดาห์นึงละนะครับผม วันนี้ผมก็จะมานำเสนอคลิปที่ผมขึ้นอันดับหนึ่งของโหมดสุดยอดนะครับ ในเมื่อวานนี้นะที่ลงคลิปไปนะครับ เอ้ยที่ stream ไปนะครับผม ก็ เป็นแนวทางการเล่น Fukuda อย่างหนึ่งนะที่ เป็นที่ใช้ rule rebound ในการเล่นนะครับผม ก็ หวังว่าจะ คนที่หัด Fukuda อยู่หรือว่าคนที่เล่นโหมดสุดยอดอยู่เนี่ย จะได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ เพิ่มไปกลับไปนะครับ หลังจากที่ดูคลิปเนาะก็ขอให้ดูคลิปให้สนุกครับ ขออภัยในเสียงเพลงในคลิปด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นคลิปที่ออกมาจาก stream นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
เป็นคนวางไว้ให้คนที่ทำร้ายกันแต่คิดจะลืมเท่าไร กลับไม่เคยลืมสักวัน มันไม่เข้าใจทำไม สุดท้ายก็ยังไปรักเธอ
โอ้ทำไมต้องเอาแว่นเขียวด้วยวะไอ้เหี้ยอย่างนี้แตกอะเนี่ย โหถ้าตานี้ผมชนะนี่ แม่ง คือผมแม่งต้องสุดจริงๆถึงจะชนะตาเนี้ยเตรียมแพ้ได้เลยครับ เพราะว่า
อยากจะ
มิจจี้
รู้
ลูกเขาว่ามาทำไมก็ไม่รู้
ใครสักคน
โชว์หน่อยครับอันดับหนึ่งผมพยายามอยู่
เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย และลบทุกรูปที่มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความ ลบทุกอย่างที่
เชื่อถ้าผมชนะตานี้ผมไม่ต้องสุดจริงๆว่ะ
เคยเกิด
แต่ลองดูนะครับ
ว่าเราไม่พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย
อ๋อไอ้เหี้ยอย่างนี้
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจให้ลบเรื่องราวทั้งปวง
เฮียกดผิดขอโทษเพื่อนขอโทษกดผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกหน้ายิงลงตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
แว่นเข้าข้างในเลยไม่ต้องดันออกมาเดี๋ยวผมซ้อนให้ผมซ้อนให้
ได้ลงสักที
ดูเขาว่าหยุดนะ
ลบทุก
ทำไมแผ่วพราวจังวะเพื่อน
รูปที่
แน่นอน
เธอ
คนมันจะที่หนึ่งอะเนาะ
ลบมันไปทุกข้อความ
ผม
ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเรามันพยายามเท่าไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางลืมใครสักคน
สวย3แต้มเฮีย มาดูจังหวะนี้กันนะครับทุกคนก็คือ เนี่ยตอนที่ลูกมันตกไกลนะครับ rebound อย่างนี้ใช่ไหม เวลาเราเล่น Fukuda นะเราควรจะ พยายามเก็บลูกวงนอกไว้นะครับเพราะว่าเซนเตอร์เขาจะรีไม่ถึงนะครับเราเลยต้องทำให้แบบว่าผมจะเดินออกมาก่อนสักหน่อยนะแล้วค่อยกระโดดนะครับเราได้แน่นอนนะครับอย่าไปอยู่ข้างในเยอะครับเวลาเล่น Fukuda
俺の勝ちだ。もっと。
ไอ้เดี๋ยวผมยืนข้างสนามให้ก็ได้นะเว้ย Fukuda เพื่อน
เฮ้ยตั้งใจเล่นปิดก่อนปิดก่อน ปิด3แต้มปิด3แต้มเดี๋ยวมันแพ้
助ける助ける。
หยุดนะลูกเขาว่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ทีนี้จังหวะนี้นะฮะ สังเกตไหมว่ากอและเนี่ยอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วแว่นน่ะยืนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วสังเกตว่ามิซี่กับเทนโดอยู่ข้างนอกนะสิ่งที่ที่แรกอะ ปกติคนเราพอเห็นเซนเตอร์จะไม่กล้าขึ้นใช่ไหมแต่ว่า จังหวะเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะขึ้นหรือว่าจะส่งให้แว่นนะครับหรือไม่ก็ขึ้นแล้ว double cut ก็ได้ทั้งนั้นนะแต่ผมเลือกที่จะเลหนึ่งเข้าไป นะครับเพราะว่าถ้าโดนตบแว่นจะเก็บให้อยู่ดีนะครับผมประมาณนั้นเนาะ
しつこい。助ける助ける。
โอ้โหชิบหายแล้ว
นี่พี่เจนี่หว่าผมจำเสียงได้แล้วใช่เลย
ว้าว
โอ้ส่งมาเถอะท่าน
もっと褒めてくれ。
ใกล้จะเป็นไทยแล้วใช่ใกล้จะเป็นไทยแล้ว ขอแค่แว่นเขียวมันเอาหน่อยว่าไอ้เหี้ย
落ち着け。パス。
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ลูกเขาว่าหยุดเดี๋ยวนี้ส่งมา
決めてやる。
โอเคโอเค
対
พี่เข้มเกินพี่
โอเค สู้ๆว่ะมี3แต้มให้ได้ว่ะพี่ต้องสมาธิว่ะพี่กดเปิดไมค์ให้ไม่ได้จริงว่ะ
俺は最後まで諦めない。
นี่นะครับเนี่ยครับจังหวะ rebound ที่ผมบอกว่าตอนช่วงต้นคลิปนะครับว่า เวลายืนเราต้องยืนตำแหน่งดีๆนะครับพูดอะเราจะได้ลูกที่แบบเนี้ยเยอะมากครับถ้าเจอ3แต้มนะ ของจริงมาแล้วไอ้เหี้ย
決めてやる。
โอ้โหของจริงจัดเลย
助ける助ける。
โอ้ยอย่าโซอย่าโยนดิ
負けねえ。負けねえぞ。
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
สวย
もっともっと褒めてくれ。
ไอ้เชี่ยตั้งใจแข่งอีกแล้วดิ อ๋อไม่ยิงรัวๆเลย
俺の勝ちだ。
ปลอบใจตัวเอง
もっと
ว่าฉันมากไป
もっと褒めてくれ。
ย้อนไปในแทบไม่ไหว
ไอ้เชี่ยมันยิงอย่างเดียวเลยว่ะ
น้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง
ถ้าไม่เสียลูกก็แล้วลูกนั้นผมว่า
ค่อยๆไกลจนลับไปจนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดเอาไว้
น่าจะขาดไป
จะหลุดพ้นเมื่อไร
勝負してやるよ。
ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเอง
もっと褒めてくれ。
ซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้ง
โอ้โหเชี่ยแม่งยิงลงทุกลูกเลย
どうした？5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
จะเอา1 ฮันเดอร์เป็น No1 บาท
อีกกี่หน นะคนใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ
ผมอยากให้เขาเข้าไปรอรีมากเลย
เสียตายขาดเธอไม่ได้
俺の勝ちだ。
เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
嘘。
โอ้โหเชี่ยมันมาแล้วชิบหายแล้ว
ที่เธอทำ
สวย
กลับย้ำให้คน
สมแล้วที่เป็น FC
พี่ rebound ดีเกินพี่
อื่นเข้าใจเจ็บไปทำไม อยากหนีให้ไกลสักที
เชี่ยหาละสวยเก็บบอลได้ดี
แต่เมื่อได้มองดาว และเห็นว่ามันสวยดี
โอเค
ใจมันคิดเธอดีกว่าไหมแต่มีเธออยู่
สวย สวย สวยสวยแล้วแว่นเขียวเล่นเก่งมากเล่นเก่งมากสมแล้วที่เป็น FC ผม
จะหลุดพ้นเมื่อไร
<laughs> สู้ต่อไปน้อง
どうした
ทำไมอยู่ตรง
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
โนหนึ่งแล้วเจอการสุดซอย
ซ้ำไม่เข้าใจสักที โอ
เดี๋ยวแม่งก็จะโดนก่อนแล้วนะทีนี้
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังท
もっと
โนหนึ่งแล้
ำ
ว
คน
เย้
ใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจเธอเสียตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ
โนหนึ่งแล้วโว้
ให้เธอ
ย
แม้ว่าเธอ
พอ ไม่เล่น
จะทำให้ช้ำเท่า
ไม่ยุ่ง กดไลค์คนนี้ก่อน
ฉัน
กดไลค์ลูกเขาว่าด้วยที่ไม่ฝืนนะครับ
ยังมีใจ
โนหนึ่งแล้ว
แม้ว่าใคร
ฮ่า
ต่อให้ฉุดรั้งเท่าไร ฉันยังหลงใจ ให้เธอ
ถ้า FC โยนจะหามาก เอ้ยอย่าโยนเลยสงสารผมเถอะ
โอ้ย
จะยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว
จากไปทั้งหัวใจ
เงี้ยว
ไม่
เงี้ยว
ยังทน เดิมไม่อีกกี่หนนะ เดินลงใจ
แคปรูปก่อนแคปรูปก่อน
ให้เธอ
ก็อดบีดกล้ากดต่อหรือเปล่าแค่นั้นแหละที่ผมกดต่อได้อีกเลยเนี่ย แต่หัวใจผมน่าจะวายก่อนนะ